Hello student สวัสดีนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาพบกับคุณครูจอยในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เอ๊เด็กๆสังเกตไหมคะว่าวันนี้มีเด็กๆเต็มเลยที่คุณครูจอยเอามาให้เด็กๆดู เด็กๆเขาทำอะไรกันอยู่คะหนูเดี๋ยวลองดูสิคะใช่แล้วเขากำลังทำสัญลักษณ์ในการทักทายนั่นเองใช่ไหมคะ ทักทายอย่างเช่นทำเป็นรูปหัวใจไหนลองทำตามสิคะทำเป็นรูปหัวใจอ่าบางคนก็อาจจะโบกมือ say hello ใช่ไหมคะอ่าหรือบางคนก็อาจจะชูสองนิ้วแบบนี้นะคะ เด็กๆ อันนี้เป็นสัญลักษณ์การทักทายนะคะ ในช่วงที่สถานการณ์โควิดยังระบาดอยู่นะคะ เราไม่สามารถกอดหรือหอมกันได้นะคะ เราก็ต้องส่งเป็นสัญลักษณ์มือในการทักทายนะคะวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะเด็กๆ เรามาท่องศัพท์กันก่อนนะคะ หยิบสมุดศัพท์ขึ้นมาได้เลยนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ เราจะท่องลำดับที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ นะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ ห้า ได้เลยนะคะ ลำดับที่ สี่สิบสอง ค่ะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปกล่องนั่นเอง กล่องภาษาอังกฤษก็คือ B O X box แปลว่ากล่อง ต่อมาค่ะ รูปอะไรนะ รูปเรือใช่ไหมคะ เรือภาษาอังกฤษก็คือ B O A T boat แปลว่าเรือ รูปนี้นะคะ รูปอะไรคะลูก รูปรถยนต์ใช่ไหมคะ C A R car แปลว่ารถยนต์ เด็กๆเมื่อท่องได้แล้วนะคะ เด็กๆปิดตรงคำศัพท์ที่เป็นตัวอักษรนะคะ แล้วก็เว้นแต่รูปไว้นะคะ เปิดรูปดูได้นะคะ และท่องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจอยจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องการทักทายนั่นเองการทักทายเวลาเราเจอผู้ใหญ่ที่มีอายุสูงกว่า เจอคุณครู เจอคุณพ่อ เจอคุณแม่ เจอเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องกล่าวคำทักทาย ไหนเราทักทายผู้ใหญ่ยังไงคะ อ่า ไหนลองพนมมือขึ้นมาค่ะเด็กๆ และกล่าวคำว่าสวัสดีใช่ไหมคะ พร้อมกับก้มหัวลงไปอย่างนี้นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะเราจะมาเรียนการกล่าวคำทักทายกัน ภาษาอังกฤษก็คือ greeting สะกดตามคุณครูนะคะลูก G R E E T I N G S Greeting แปลว่าการทักทาย สำหรับการกล่าวคำทักทายนะคะ เราสามารถใช้ได้ทุกช่วงเวลาเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเช้าเลยใช่ไหมลูก ตอนเช้าตื่นนอนเราก็กล่าวคำทักทายว่า good morning ใช่ไหมคะ เมื่อเจอคุณพ่อคุณแม่ยามเช้า good morning นะคะ แล้วว่าเมื่อเราไปโรงเรียนนะคะ เราก็กล่าวคำ goodbye กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เมื่อมาเจอเพื่อนที่โรงเรียนเราก็สามารถ say hello นะคะ say hi ได้เหมือนกันนะคะ รวมถึงตอนบ่ายนะคะ หลังจากเที่ยงไปแล้วก็กล่าวคำ good afternoon เมื่อกลับมาถึงบ้านในตอนเย็นก็คือ good evening และก่อนนอนก็คือ good night เดี๋ยวเรามากล่าวคำทักทายนะคะ รวมถึงมาสะกดด้วยนะคะ อ่า say hello ก่อนเลย กล่าวคำสวัสดีนะคะ hi นี่นะคะ หรือว่า hello เป็นการกล่าวคำสวัสดีนะคะ ต่อมาค่ะ good morning good morning สะกดตามคุณครูนะลูก G O O D M O R N I N G Good morning แปลว่าอรุณสวัสดิ์หรือว่าสวัสดียามเช้านะคะ เมื่อเรามาถึงโรงเรียนแล้วเราก็สามารถกล่าวคำทักทายเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ กับคุณครูว่า Good morning ต่อมาค่ะ ช่วงบ่ายนะคะ เราจะกล่าวคำทักทายว่า Good afternoon สะกดตามนะคะ G O O D A F T E R N O O N Good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนบ่าย แล้วถ้าเราจะสวัสดีตอนเย็นล่ะ ก็คือ good evening good evening G O O D E V E N I N G good evening สวัสดีตอนเย็นนะคะ เมื่อเรากลับถึงบ้านแล้ว เจอคุณพ่อ เจอคุณแม่ หรือเจอใครอยู่ที่บ้าน เราก็กล่าวคำทักทายตอนเย็นว่า good evening และก่อนเข้านอนนะคะ good night good night G O O D N I G H T good night แปลว่า ราตรีสวัสดิ์นั่นเอง ต่อมาค่ะ ถ้าเราพบเพื่อนแล้วนะคะ คุยกันเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะกล่าวคำว่าพบกันวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือ see you tomorrow see you tomorrow พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ อ่า แล้วก็ถ้าเราจะลาเพื่อนๆนะคะ เมื่อคุยเมื่อเล่นหรือว่าเมื่อเรียนนะคะ ต้องกลับบ้านแล้ว เราก็ต้องกล่าวคำว่า bye หรือว่า goodbye แปลว่าลาก่อน ต่อมาค่ะ see you later see you later แปลว่าแล้วพบกันอีกนะคะอ่าอันนี้เป็นคำกล่าวที่เราสามารถถามนะคะว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็ถามว่า how are you เหมือนที่คุณครูเคยถามหนูว่า how are you ก็แปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเรารู้สึกสบายดีนะคะ เราก็ตอบว่า very well very well สบายดี แล้วก็กล่าวคำขอบคุณก็คือ thank you thank you and you แล้วคุณล่ะ เมื่อเขาถามเรามาแล้วใช่ไหมคะว่าเราเป็นอย่างไรบ้าง เราก็ต้องถามเขากลับว่า and you แปลว่าแล้วคุณล่ะ I'm not well คือแปลว่า ฉันไม่ค่อยสบาย สมมุติเรารู้สึกไม่สบาย รู้สึกปวดหัว รู้สึกปวดตัว ปวดท้องนะคะ เราก็ต้องตอบว่า I'm not well แปลว่า ฉันไม่ค่อยสบาย อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้สำหรับการกล่าวคำทักทายแบบง่ายๆนะคะ เด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะลูก ตั้งแต่ตื่นนอนยามเช้านะคะ จนถึงเข้านอนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น greeting choice นะคะ คือการแสดงสัญลักษณ์การทักทายนะคะ hug ก็คือการกอดนะคะ high five high five คืออะไรลูก การนี่การแท็กมือกันนั่นเอง high five นะคะเด็กๆ ส่วนใหญ่ทำเป็นแล้วเนาะ Fist bump ก็คือการชนกันประสานมือกันใช่ไหมคะ Wave คือการ say อย่างนี้นะคะ Elbow ก็คือการ say hello นะคะ ส่วน handshake คือการจับมือใช่ไหมคะ จับมือขวาจับมือนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ อย่าลืมนำคำทักทายไปใช้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย Goodbye ค่ะ สวัสดีค่ะ